คำเตือน การจัดทำข้อมูล เราเป็นเพียงสื่อกลาง ใช้สถิติและความเป็นไปได้ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม ใช้เพื่อเป็นแนวทางในการเสี่ยงโชค สนับสนุนให้ซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้น
สวัสดีครับเพื่อนๆท่านผู้ชมที่รักทุกท่านครับยินดีต้อนรับสู่เด็ดชาแนล วันนี้แล้วนะครับการประกาศผลสลากกินแบ่งรัฐบาลประจำงวดวันที่ 1 มิถุนายน 2563 มาถึงแล้วนะครับ แอดก็มีเลขเด็ดเลขดังมาฝากท่านผู้ชมอีกเช่นเคยนะครับเมื่อวันที่ 31 พฤษภาคม 2563 ผู้สื่อข่าวได้เดินทางไปที่วัดป่าสว่างธรรมบ้านดอนกลอยตำบลดอนกลอยอำเภอพิบูลรักษ์จังหวัดอุดรธานีและได้พบกับช่างทาสีพญานาคทางเข้าวัดป่าสว่างธรรม หรือที่ชาวบ้านเรียกติดปากกันว่าวัดศิริพร การก่อสร้างพญานาคกำลังจะทาสีจะแล้วเสร็จแล้วนะครับท่านผู้ชมครับช่างทาสีบอกว่าความยาวของพญานาคทางเข้าประตูวัดยาวด้านละ150 เมตรรวม2ด้านประมาณ300 เมตรหากเสร็จแล้วจะมีความสวยงามมากภายในวัดนะครับวันนี้เต็มไปด้วยนักท่องเที่ยวที่เดินทางมากราบไหว้พญานาคและมีความเชื่อเกี่ยวพันกับพ่อปู่ศรีสุโธที่นักร้องสาวเสียงแหบมหาเสน่ห์มีความเชื่อเรื่องพญานาคและพ่อปู่ศรีสุโธแม่ย่าศรีปทุมมาสำหรับคุณศิริพรอำไพพงศ์นะครับมีแฟนคลับติดตามกันเยอะติดตามผลงานเสียงเพลงของคุณศิริพรอำไพพงศ์คุณศิริพรอำไพพงศ์ก็เป็นผู้ที่มีความโชคดีเกี่ยวกับลอตเตอรี่บ่อยครั้งนะครับและเป็นผู้ที่มีโชคลาภเกี่ยวกับเรื่องการเสี่ยงโชคมากนะครับท่านผู้ชมครับหลังจากที่นักท่องเที่ยวไหว้โชคลาภเสร็จแล้วได้ถามหานักร้องสาวคุณศิริพรอำไพพงศ์จะให้โชคลาภตัวเด็ดแต่ไม่เจอคุณศิริพรนะครับบางคนบอกว่าให้ไปดูในไลฟ์สดของพี่นางหรือคุณศิริพรอำไพพงศ์ในวันที่นั่งรถเก๋งโตโยต้าสีขาวไปทาสีพญานาคพอเลขเชื่อว่าเลขทะเบียนรถที่นั่งไปเป็นเลขเด็ดนะครับท่านผู้ชมครับก็คือหมายเลขทะเบียนกไก่ทธง2290ซึ่งเป็นรถที่คุณศิริพรอำไพพงศ์นั่งไปวัดป่าสว่างธรรมนะครับท่านผู้ชมครับชาวเน็ตชาวคอหวยต่างก็นำเลขดังกล่าวนะครับไปเสี่ยงโชคนะครับในวันนี้เลยนะครับ ก็เป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะครับท่านผู้ชมก็โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วยนะครับหมายเลขทะเบียนรถของคุณศิริพรอำไพพงศ์2290นะครับแอดก็ลงไว้ใต้จอให้ท่านผู้ชมได้รับชมแล้วนะครับแอดก็ขอขอบคุณข้อมูลจากสยามนิวแอดก็ขอขอบคุณท่านผู้ชมทุกท่านนะครับที่ติดตามรับชมท้ายนี้แอดก็ขออำนวยอวยพรให้ท่านผู้ชมทุกท่านจงโชคดีมีชัยในวันนี้เลยนะครับทุกทุกท่านทุกๆคนเลยนะครับรักทุกท่านครับขอบคุณครับ